สวัสดีค่ะเพื่อนๆกำลังช่วยลูกสาวทอดไก่นะคะ ลูกค้าจากฟู้ดแพนด้านะคะ แล้วก็ ลูกค้าจาก Grab นะคะ เขาโทรมาสั่งไว้นะคะ เราก็เลย รีบทอดนะคะ จะขายทาง Grab กับ Food Panda นะคะ ทุกวันนะคะ จะขายทุกวันนะคะ ทุกวันแล้วก็ทุกเวลานะคะ สั่งเข้ามากันได้นะคะ หน้าร้านก็ขายนะคะ อาจจะยุ่งๆหน่อยนะคะ ช่วงทอดไก่นะคะ ก็คงจะถ่ายไม่ถึงกับ ไก่สุกนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะสุกนานนะคะเพื่อนๆ ไก่กำลังเดือดเลยนะคะ อยู่ในน้ำมันร้อนๆนะคะ เป็นไก่ทอดเกาหลีนะคะ ลูกสาวซื้อแฟรนไชส์มานะคะ อีกสักครู่ทางฟู้ดแพนด้าแล้วก็ ทาง Grab นะคะ เขาก็คงจะมารับนะคะ เขาจะมีออเดอร์มาทางโทรศัพท์นะคะ เราต้องเปิดโทรศัพท์ไว้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ มีออเดอร์มาประมาณ 11:30 ถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ แล้วก็มีช่วง 15 นาฬิกา แล้วก็ ตอนเย็น 18-19 นาฬิกาอีกนะคะ สำหรับออเดอร์นะคะ วันนี้ลูกสาว off นะคะ ก็เลย ขายได้ทั้งวันนะคะ เราก็จะเปิดร้านทางโทรศัพท์ไว้ทั้งวันเลยนะคะ ก็เปิดไว้2เครื่องนะคะ เครื่องหนึ่งก็เป็นของ Food Panda นะคะ เครื่องหนึ่งก็เป็นของ Grab นะคะ ไก่ทอดเกาหลีนี่ น้ำจิ้มอร่อยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ทอดไปจนสุกนะคะ ก็เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ถึงจะสุกนะคะ เดี๋ยวก็จะพลิกด้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ น้องๆหรือ เพื่อนๆแล้วก็ FC นะคะ ถ้า ชอบไก่ย่างเกาหลีก็สั่งได้นะคะที่ฟู้ดแพนด้านะคะ แล้วก็ ที่แกร็บนะคะ ก็ พนักงานก็จะเอาไปส่งให้ทันทีเลยนะคะถึงที่บ้านเลยนะคะ พนักงานของฟู้ดแพนด้าหรือว่าพนักงานของแกร็บเขาก็จะมารอประมาณ 10 นาทีนะคะ เพราะว่าเขามีออเดอร์สั่งมาก่อนแล้วนะคะ เราจะทำขายแบบร้อนๆเลยนะคะ แต่บางทีก็ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ เพราะว่าคือเราจะทอดไว้เรื่อยๆนะคะ ทอดแบบนี้นะคะ ไว้เรื่อยๆนะคะ ทอดใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ทอดเยอะนะคะ ทอดทีละน้อยแบบนี้นะคะ มันจะได้อร่อยนะคะ ถ้าเราทอดเยอะๆแล้วทิ้งไว้นานมันจะไม่อร่อยนะคะ ลูกสาวจะไม่ใช้น้ำมันซ้ำเลยนะคะ จะเป็นน้ำมันใหม่ๆนะคะ สังเกตว่าเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ถ้าทอด กระทะดีแล้วนะคะ น้ำมันจะต้อง เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าใช้น้ำมันซ้ำมันจะกลายเป็นน้ำมันทานนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ และอีกอย่างหนึ่งไก่ย่างเกาหลีเขาก็ จะกำหนดมาด้วยนะคะ ว่า ไม่ให้ทอดน้ำมันซ้ำนะคะ เพื่อสุขภาพของ ผู้ที่รับประทานนะคะ เราจะต้องรักษาคุณภาพไว้ด้วยนะคะ ทำให้ถูกหลักอนามัยนะคะ พอทอดเสร็จเราก็ต้องเอาไปใส่ตะแกรงไว้นะคะ เพื่อไม่ให้อมน้ำมันนะคะ แล้วก็ คือเราจะต้องเอาน้ำมันออกนะคะ เอาไปวางที่กระดาษซับน้ำมันอีกนะคะ ไม่ให้มันนะคะ แล้วก็จะใช้แปรงที่สะอาดนะคะ ที่ทางไก่ทอดเกาหลีเขาให้มานะคะ ตอนเราซื้อแฟรนไชส์นะคะ ก็เอาทาทั่วๆเลยนะคะ ทั่วๆไก่นะคะ แล้วก็ใส่กล่องนะคะ ส่งให้ลูกค้าร้อนๆเลยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภายในอำเภอเกาะคานะคะ ภายในจังหวัดลำปางนี้นะคะ ไม่ไกลเกินไปนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆและ FC มากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ หากคลิปนี้เพื่อนๆและ FC ถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่ไก่ยังไม่สุกนะคะ ก็ต้องทอดไปเรื่อยๆนะคะอีกสักครู่ทางฟู้ดแพนด้ากับแก๊ปก็จะมารับนะคะ ก็จะพอดีกันเลยนะคะ Thanks for watching. สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย